สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องหลาวเงินเมืองยางแล้วนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ หมอกหนามากตอนนี้หนาวหนาว <laughs> วันนี้ตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะไปช่วย คนในหมู่บ้านนะคะ คนในหมู่บ้านเขาจะส่งเคราะห์บ้านนะคะ ส่งเคราะห์บ้าน ไม่รู้ว่าที่ไทยมีหรือเปล่า ส่งเคราะห์บ้าน ทำบุญบ้านนะคะ ถ้ามีก็อาจจะแบบ เหมือนที่นี่หรือเปล่านะคะ ว่าวิธีทำอะไรประมาณนี้นะคะ จะเหมือนกันไหม ที่เมืองยางเขาจะมีแบบ ส่งเคราะห์บ้านก็จะแบบ ไป เขาเรียกอะไร จะมีปู่จานมากล่าวนะคะ กล่าวทำกล่าวพิธีแล้วก็จะมี ถ้าปู่จานกล่าวพิธีเสร็จก็จะแบบไปไปนิมนต์หลวงพี่ในวัดเข้ามาสวดมนต์นะคะ แล้วก็อะไรประมาณนี้นะคะ ส่งเคราะห์บ้านเสร็จเขาก็จะสืบชะตาบ้านนะคะ ส่งเคราะห์บ้านเสร็จก็จะสืบชะตาบ้านนะคะ เหมือนบ้านน้องหลาวเงินทำไปแล้วนะคะ <laughs> วันนี้ก็จะไปช่วยเขานะคะ ไปช่วยเขาทำ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้น้องหลาวเงินก็มาถึงบ้าน คุณป้าเขาแล้วนะคะ ที่จะส่งเคราะห์บ้าน อันนี้ อันนี้ไปได้สั่งก็คือยิ่งคึงใจ อันนี้เขาจะทำ เสื้อผ้าผู้หญิงกับเสื้อผ้าผู้ชายนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าเอ่ออะไรอะ เคิงยิ่งเคิงใจนะคะ ทางนู้นเขาก็จะทำอ่า ปั้นวัวปั้นควายนะคะ แล้วก็ปั้นคน แล้วก็เขาก็จะใส่ดอกไม้ใส่อะไรเยอะแยะนะคะ อันนี้ก็ นั่งกินกาแฟนะคะ ส่วนที่ทำก็ทำอยู่ นี่นะคะ ก็จะมีไม้ไผ่ด้วย ไม้ไผ่เขาทำอะไร อ๋อเขาจะสานเป็นอันอันนี้หรือเปล่า ที่วางอะไร วาง สัตว์ต่างๆนะคะ ที่เขาจะปั้น
ไม่กันนี่
นี่นะคะ ทางนี้ก็จะ
อันจังเขา
ทำกับข้าว
ยังดื่มมานะ
นี่นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมู เขาจะ เอาทำเป็นสับเป็นลาบทำลาบ หมู ลาบหมู นะคะ
ผักมันอยู่นู่นผักมันอยู่นู่น
อันนี้ก็จะมีผัก เออ
เออก็ใช่ไง
เออ
ผักไง ลาบก็ใส่ผักไง
ใช่ ลาบใส่ผักสังผักอัน
คนก็หู้แล้วผักชีกับต้นหอมไง
ผักชีกับต้นหอม อันนี้ก็จะเป็นมะกอก มะกอกจะทำเป็นน้ำพริก น้ำพริก น้ำพริกมะกอกนะคะ อันนี้ก็กำลังจะปลอก ปลอกไว้ อันนี้ก็ ทำผัก เลือกผักนะคะ เพื่อที่จะใส่ลาบ ลาบหมูเมื่อกี้ จะมีผักต้นหอมแล้วก็ผักชีนะคะ
เอาไว้ช่องหอยcái nào vậyช่องหอย
ปลอกปลอก
ใจ
โห
คนคนปอดสิ่งอยู่แน่
ฮะ
มันกันนะยืนนะนี่
ก็ไม่มีคนเห็นน้องหลาวมันตั้งกล้องไว้ตรงนี้
มันกันยืนนะแต่สิ่งนี้ปลากำหนดยืนมาเอา
นางเขาบอกว่าโจก็เอวเข้ามาเฮ็ดขบุญไล
ตัดออกเลยนะนะ
ไลฟ์สดเกิด
สด
นะ
ไลฟ์สด
ตัดออกเลยจ้า
กูรายการนี้
ตัดเลยนะ
ไหนอ่ะ
เออนั่งตัดออกเลยละที่แม่นพอดี
อันนี้จะเป็นลูกลูกที่ยังไม่สุกนะยังยังยังเขียวเขียวอยู่ อันนี้จะลูกที่มันสุกแล้ว
เดี๋ยวก็ต้องเอาเอาอันเยอะๆอย่างเงี้ยสวยอ่ะอันเยอะใหม่
เอา <laughs> เป็นตัดเถียงอะไรทีนี้
ตัดอย่างอืม
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกเขียว อันที่มันเขียวๆอยู่ ยังไม่ค่อยสุกเนาะ ยังเขียวๆอันนี้ก็เหลืองๆแล้ว มันสุกแล้ว ว่าโอ้ยเขากันด้วย นั่งไล่สวนไอ้นั่งไล่สวนขนาดเฟี้ยขนาดเฟี้ยของอีนั่งอยู่อีกอะโกมันขนาดเป็นมาอีกอะขายแต่โกมันในหวานแก เนี่ย
อันเอามูลคุกนานนั่น
เออมันไล่สดเมื่อวานแน่
เอามาว่ามันตันหันแต่
มาเฮ็ดขบุญแต่ขึ้นมาจบ <laughs> <laughs> นะคะนี่ก็จะเป็นลาบเนื้อหมู
ไล่สวนคนต้วย
ก็จะตำคลุกให้เข้า ให้ผักมันตาย <laughs> เขาเรียกไง
ผิดเพี้ยติดเพี้ยนั่นน่ะเหอะ
สีสันสวยมาก
มาฟิลิปมามี่มา
คลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อกี้น้องหลาวเงินไปอ่าไปบ้านนะคะ ก็เลย ไม่ทันไม่ทัน <laughs> ไม่ทันเห็นว่าเขาใส่อะไรไปบ้าง น่าจะใส่ข้าวคั่วด้วย แล้วก็ใส่ผัก ใส่เนื้อ แล้วก็ใส่อะไรอะใส่พริกนะคะ คนเยอะมากนะคะ
พาจะเนี่ยที่จักก็แต่
ผู้หญิงก็จะทำกับข้าว อันนี้เพิ่งเป็นใส่ผักเองนะคะ แล้วก็ จะใส่เนื้อหมูเข้าลงไป ลาบเนื้อหมู
ลูกสาวที่ไหนมา อ๋อกลับขึ้นมานี่
ผู้ชายบางคนเขาก็จะกินดิบเนาะ แต่ว่าผู้หญิงไม่ค่อยกินดิบ แล้วเขาจะมาทอดให้สุกอีก
นี่ก็มีมินั่นเนี่ย บุคคลนี่ตามละมึนกะตาตามลีก็
<laughs> เออนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำพริกมะกอกนะคะ น้ำพริกมะกอก น้ำพริกมะกอก ก็จะตำใส่ถั่วเน่าด้วย ถั่วเน่า ถั่วเน่า
เมสิรุ่นจะปัดแล้วเดียว
อืม ไปแล้ว อันนี้ก็จะ คั่วลาบนะคะ ลาบที่เราเมื่อกี้ตำ นี่นะคะ นี่ก็จะจัด ไปส่งที่วัดนะคะ ก็จะมี ลาบ ลาบเนื้อหมู แล้วก็จะมี อันนี้เป็นผัก เขาบอกว่าเขามีเอาหมักผักส้ม ผักสมอะ ไม่รู้เขาเรียกอะไร แล้วก็นี่ก็จะเป็นน้ำพริกมะกอกนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นแกง เอ่อ เนื้อไก่หมี่ นะคะ จะเอาไปส่งที่วัด จะเป็นผักที่จะ ผักผักกับน้ำพริกนะคะ ก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ สี่อย่างนะคะ กับข้าวก็จะมีสี่อย่าง นี้น้องหลาวก็จะเอากับข้าวไปส่งที่วัดนะคะ ไปกับคุณป้า ตอนนี้ที่ที่บ้านเขาก็จะมีคนเขาก็จะกินข้าวกันนะคะ ตอนนี้ก็ จะสิบโมง สิบโมงแล้ว สิบโมงแล้ว คนที่เขามาช่วยตั้งแต่เช้านะคะ เขาก็จะกินข้าว ตอนนี้เขาก็จะกินข้าวกัน แล้วก็กลับบ้าน นี่นะคะ เขาส่งบ้านเขาก็จะทำแบบนี้นะคะ เขาเรียกอะไรอะ การ์ตูนหยกนะคะ ไม่รู้ทาง ทางนั้นเขาเรียกว่าอะไร ก็จะใส่เงินด้วย ใส่เงินไปห้าจ้อ ห้าจ้อนะคะ ห้าจ้อ อันนี้ก็จะเป็นคนนะคะ ผู้สูงอายุเขาที่ทำมัน ที่มาตอนเช้าแล้วก็ทำอันนี้ตอนนี้ก็กำลังจะกินข้าวนะคะ อันนี้ก็กินข้าวกัน ส่วน คนหนุ่มยังไม่กินยังไม่ทานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผู้สูงอายุ กินข้าวก่อน นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะกินข้าวแล้ว ตอนนี้เป็นสวะ คนหนุ่ม คนหนุ่ม กินข้าว เมื่อกี้ผู้สูงอายุกินไปแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นคนที่ เอ่อ คนทำกับข้าวเนาะ ก็จะกินข้าวนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นผักที่ อ่า
จิ้มกับน้ำพริก
จิ้มกับน้ำพริกมะกอกนะคะ
ดอกไม้อ่ะ
อันนี้จะเป็น ผัก สังเหรอ ผักกับนกยุง
ดอกไม้ ดอกไม้
นกยุงว่ะ
ดอกยุง
ผักยุงนะคะ
ดอกยุง
<laughs> ไม่รู้ที่ไทยเรียกอะไร ก็จะมีเนื้อไก่หมี่ เนื้อไก่หมี่ แล้วก็มีลาบเนื้อหมู อันนี้รู้ไปสัง
นี่ผักผักสม
ผักสม
อืมผักสมเลียงอืม
ผักส้มผักส้ม
ผักสมกำไทยก็ผักสมมันก็ยากผักกาดวางอ่ะ
ไม่รู้ที่ไทยเรียกอะไร
ผักกาดดอง
อ๋อผักกาดดองเหรอ
ที่เจียมเหมือนมึงเนี่ยอันนี้เรียกผักกาดดองผักกาดดองเหรอ
อันนี้เป็นผักกาดดองนะคะ ผักกาดดอง
มากอกทุกนี่ก็เจียมจอกจอก
ค่ะตอนนี้น้องหลาวเงินก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาบ้านแล้วตอนนี้ กลับมาอยู่ที่หลังบ้าน แต่ว่าเมื่อกี้ ไม่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าไม่มี ไม่มีที่ตั้งกล้อง <laughs> ก็เลยตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้ปู่จาน ปู่จานเข้ามากล่าวนะคะ มากล่าวพิธี มากล่าวพิธีเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่กล่าว เพราะในหมู่บ้านน้องหลาวเงินจะมีสอง สองบ้าน ใช่ สอง สองหลังเนาะ เขาที่เขาจะส่งบ้านน่ะ แต่ว่าน้องหลาวเงินไปช่วย ป้าคุณป้าที่ข้างบ้านนี้เองนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาบ้าน มานั่งเล่นที่บ้านแป๊บนึง แล้วก็ จะกลับไปช่วยเขาทำของกิน อ่า ทำสาคูเอาไว้แบบ เลี้ยงหลวงพี่เขาที่จะมาสวดมนต์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เขายังไม่ทำเพิ่งกินข้าวเสร็จก็เลยพักแป๊บนึงน้องหลาวเงินก็เลยแวะกลับมาที่บ้านนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับไปช่วยเขาอีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นแป้งสาคูนะคะ
มันเป็นเรื่องมัน
จะทำสาคู อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมู
เออ
ใส่ไส้เนื้อหมู อันนี้ก็เป็นหอมแดง ใส่หอมแดง นี่นะคะ ตอนนี้ก็เมื่อกี้คั่วเนื้อเสร็จแล้วก็
เมียไปบอกเพื่อนที่ปองว่าที่ฮู้ว่ามันเปรียวอะไรนะ
ใจน่ะเมซุมว่าเฮ้อในเปิ้นเฮ็ดสั่งเฮ็ดสั่งมันฮู้น่ะมันฮู้ว่ามึงกะแอวติๆกันนั่นน่ะนะ
มาปั้นสาคูนะคะ ลูกกลมมาก เท่ากันหมดเลย แต่คนเยอะ คนทำเยอะ อันนี้ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ เพราะคนเยอะนะคะ วันนี้ นั้นก็จะทำอีกที่นึง เพราะว่าโต๊ะเดียวไม่เข้าหมดนะคะ
ไม่ใช่กระทำคุณเส้นด้วยช่างแทงอ่ะ
แล้วก็จะเอาไปนึ่ง ให้มันสุกแล้วก็
หนึ่งร้อยหนึ่งก่อน
เอามาเลี้ยง
อีปู่ก็อียาก็ไม่ตะว่า
หลวงพี่เขา ที่จะมาสวดมนต์นะคะ
โอ้พอเป็นเฮ็ดช่างเข้ากันอีตรงเนี้ย
เดี๋ยวขอตัวไปช่วยเขาก่อนนะคะ
ที่เขาก็กาตีนที่เด็ก
ตอนนี้หลวงพี่เขาก็มาสวดมนต์นะคะ เมื่อกี้ปู่จานเขามากล่าว กล่าวเสร็จแล้วเมื่อกี้ข้างหลังมันไม่ได้ถ่ายนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นหลวงพี่เขามาสวดนะคะ สวดมนต์ นี่ก็สาคูที่เราทำไว้เมื่อกี้เพื่อที่จะ เอาไปเลี้ยงหลวงพี่เขานะคะ ตอนนี้ก็จะมาตัดใส่จาน ใส่จานไว้ เดี๋ยวหลวงพี่เขาสวดมนต์เสร็จแล้วเราก็จะเอาไป เอาไปข้างในนะคะ เอาไปให้หลวงพี่เขารับประทาน อ๋อ ฉัน เฮ้ย ไม่รู้ น่าจะฉันมั้ง นี่นะคะ คนก็ยังเยอะอยู่ ช่วยกัน นี่นะคะ ตอนนี้ก็สาคู เอาสาคูมาให้หลวงพี่เขานะคะ รับ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ส่งบ้านอันส่งเคราะห์บ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้น้องหลาวเงินก็กลับมาถึงบ้านแล้ว กลับมาบ้านแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เหมือนที่ไทยไหม ส่งเคราะห์บ้านที่เมืองยางจะเหมือนที่ไทยหรือเปล่านะคะ หรือที่ไทยไม่มีนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ ว่าที่ไทยจะเป็นยังไง หรือไม่มีนะคะ <laughs> ค่ะงั้นน้องหลาวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ